ซียูสวัสดีครับ
ตายแล้วครับ
ยังแล้วนี่
โซ่ขาดแล้วครับ
โซ่ขาดตายแล้ว โซ่ยังมันครับนี่
โซ่คอ
โซ่คอโอ้ย ดูนี่ครับ FC เนาะ โซ่ขาดครับ ล่าสุดรถเกี่ยวข้าวเราโซ่ขาดแล้วพี่น้อง งานแรกแหกมานอีหลี <laughs> นะ
มีนักต้น
โซ่ซื้อโซ่คอลำเลียงกันนะ
นะตอนนี้เพิ่นคอนะครับ
เคยให้เฮียลายแล้วนะเคยคำไปเท่าแห่งน้อยนี่นะ
เอียงเข่า
เออมันเฮียหลายกันนะ
มันไปซ่าเลยเลยนี่เลย
บอก ไปบ่งกระเทนาแต่หาไปกองที่พูน
เอียงนี่ในมือนี่
ไปซ่าเลย
หอยเชอรี่ค่ะ
เอาไปทำ
เอาไปให้เป็ด
โอ้เอาไปให้เป็ด
มันกระป๋องเบียร์นะ
นี่นะ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อนก็นะครับ ตอนนี้เกิดปัญหานะครับ นะฮะโซ่นะครับ โซ่รถเกี่ยวเพิ่นขาดนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ เพราะว่า มันเป็นงานแรกนะครับของปีของเพื่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการลองรถด้วยนะฮะดูนี่ฮะมาแบบฉุกเฉินเนาะ เกี่ยวได้นะครับสองร่องนะครับนะ เกี่ยวฝั่งนี้นะครับ
ไปเบิ้ง
แล้วก็ฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ FC นะครับนะ แล้วก็รู้สึกว่านะครับ น้ำ จะยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ FC นะครับ นี่ฟางนะครับนี่ฟางเพิ่น เขียวๆนะครับ ฟางเขียวๆเหมาะกับนะการให้งูให้ควายกินมากเลยฮะ รถโซ่ตก รถโซ่ตก โซ่
รถโซ่ตก
<laughs> โซ่ขาด
รถโซ่ตก
โซ่ขาด
ล้อมันนี่บอก
ไม่ใช่นู่นนู่น กองอยู่นู่น นี่นะฮะก็ถือว่า <laughs> งานยังไม่จบนะครับ ทุกท่านนะครับนะงานยังไม่จบนะครับพี่น้องเนาะนะต้อง ซ่อมรถก่อนนะครับนะเกี่ยวไม่ได้นะครับ วันนี้นะ นะพี่น้องเนาะนะเท่ากับว่าภารกิจวันนี้ นะครับ ก็เป็นอันต้องนะครับ ชะงักไปก่อนเนาะ FC เนาะนะฮะ รถสู่ตกพี่น้องเอ้ยนะ เครื่องของไอ้ รถไถไอ้รถเกี่ยวเรานะครับ
อันนี้มันเป็นโซ่ส่วนไหนของมันเนี่ย
โซ่ส่วนใดมันทางในพี่บอก
เอาไฟโทรหาของคนสู้คอมันเป็น
นี่บอก โอ้นี่ไง
มันก็
นั่นไง
ถ้า
จะพวงกับตรงนู้นไงนั่นไง
โซ่มันขาด
เออตัวนี้ก็เหมือน ฝั่งนี้ก็มีนี่ฝั่งนี้ก็มี
เข้าเฮียอีก
น่าจะปั่น
เข้าเนี่ยเสียค่อยนี่
ดึงข้าวขึ้นนะ นี่ครับ ตัวปั่นข้าวดึงข้าวนะครับ เป็นโซ่เนาะ FC เนาะคุณก็ทำ
เปลี่ยนไม่
ให้หลุดนะมันขาดเนาะนี่ฮะ ขาดจากตรงนี้ไปเลยครับ FC นะครับนะ นี่นะครับโอ้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับนะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ
เกี่ยวไปมันก็เหี้ยเข้ามันเหี้ยครับ
โอ้
เหี้ยหลาย
คือมันเกี่ยวได้อยู่ เกี่ยวได้
แต่ข้าวมันจะ
ข้าวมันจะร่วงเยอะ
ครับ
โอ้ มันก็จะเสียหายเจ้าของหน้าเขาเนาะ
หรือว่าจะเอารถไว้นี่
ครับผมต้องเอาสเตอร์ไว้ตัวนี้ออกไปพร้อม
อ๋อที่ลื้อไปบ่ครับวันนี้
วันเดียวกันเลย
เท่ากับว่าวันนี้
เป็นไดเขาเอาฮับ
แล้วแล้วเนาะวันนี้แล้วงานแล้วเนาะ ทุกท่านนะเพื่อนก็จบภารกิจแล้วนะ
งานแรกนะ
ผมก็อยากนั่งรถเกี่ยวนะผมก็ ขอเป็นไอ้หนุ่มรถเกี่ยวหนึ่งวันนะครับเพื่อจะเจอสาวชาวนา
โอ้
ผู้โชคดีให้เอกกี้ซียูไปเกี่ยวข้าวให้นะครับนี่
นี่ในงานแรกก็ ไอ้จีจี้อย่าไปเหยียบข้าวโอ้ตายแล้ว
ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีนะครับ จบนะครับ ถือว่าจบนะครับงานนี้นะครับ อึ๊บนะ เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดี ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ โดยปริยายนะท่านนะครับ เพราะว่าโซ่นะครับ โซ่รถนะครับ รถเกี่ยวนี่ขาดไปแล้วนะครับ เท่ากับว่า งานวันนี้จบนะครับ FC ทุกท่านนะ ครับ ส่วนทางนี้นะครับ ไม่รอช้าครับ <laughs> ได้ฟางสดๆไปให้วัว ใช่ไหม สุดยอดนะครับนะทุกท่านนะ โอ้ ก็ถือว่านะครับ ได้ฟางสดๆไปให้งัวเนาะ FC ทุกท่านนะครับนะ เท่ากับว่านะครับ เอาไปเบิดเลยบ่นี่ แจม
เอาเคยงัดได้
200-300นี่ละ
นี่ เอา นี่ก็ถือว่าได้เลย
ในโพธิครับ หอมเลย
นี่นะฮะเพิ่นก็ขนฟาง
ขนาดเรา
อย่างดีเลยนะครับหอมหอมกินฟางกินข้าวหอมแล้ว
นะ
มันหอม
คือปกติเราเกี่ยวแล้วก็ตากแห้งก่อนเนาะอันนี้มันสดๆจากอันนี้
อย่างนี้ควายกินดีขนาดงูควายกินดีขนาดนี้
ไม่ทันมีโอกาสได้เหี่ยว
คือเอารถหน่อยมาเทนี่
บอมาเกี่ยวเข้า
อ๋อจังหวะโชคดีแม่นบ่ ถ้ารู้นี่เอารถกระบะมาใส่แล้วนี่แม่นบ่ นี่นะ FC ทุกท่านนะครับนะเพิ่นก็หอบนะครับฟาง กลับไปให้งัวให้ควายเพื่อนพี่น้องเนาะโอ้ย ก็ถือว่าโชคดีนะครับนะ งัวควายได้กินฟางสดๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นบุญปากของควายของงัวฤดูนี้ยามนี้
ของงัวของควาย
บุญปากเลย นะหากินยากนะยามนี้นะจะเดือนเมษาเรายังได้กินฟางข้าวสดๆแบบนี้นี่ นะหายากนะ ก็ถือว่าเป็นบุญปาก
เหลืออยู่ส่วนน้อยเนาะที่มันเหลือเนาะ
ก็มี
โอ้มันตัวแตบมันนี่หว่า
มันข้าวรีบข้าวรีบ
ข้าวรีบ
ข้าวมีธุระ ข้าวรีบ
ยาอันนี้คือข้าวมีธุระนะ FC ข้าวรีบ ไอ้ยะ แจ๋ว
นี่นะโอเคครับผมเอกกี้ซียูขอฝากคลิปไว้ตอนนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมสวัสดีครับ
ท่านนะ